สวัสดีครับอ่ะ เราได้ เรียนนะครับในเรื่องสี กลมกลืนไปแล้วนะครับสองคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นที่สีตัดกันนะครับ สีตัดกันภาษาอังกฤษเรียกว่า contrast นะครับ หลักการใช้สีตัดกันในการสร้างสรรค์งานศิลปะนะครับ ลักษณะการนำไปใช้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ข้อนะครับ อันแรกนะครับ การใช้สีคู่ตรงข้ามหรือสีตัดกันเนี่ย เราจะไม่ใช้ในเปอร์เซ็นต์หรือปริมาณที่เท่ากันนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ในปริมาณ แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ ก็คือ อ่า แปดสิบ เนี่ยก็คือสีที่เป็นโทนสีที่มันกลมกลืนกัน ส่วน ยี่สิบ นะครับ ก็คือสีที่เราทำให้เด่นขึ้น นะครับ ก็คือสีที่มันตัดกันนั่นเองนะครับ สองนะครับ หากใช้ที่สีที่มัน ปริมาณเท่าๆกันนะครับ เราจะทำยังไงไม่ให้มัน เด่นเกินหรือว่าแข่งกันนะครับ ก็คือ เราจะต้องลดค่าลงนะครับ ลดค่าโดยการ ใช้สีที่มันผสมสีขาวสีขาวหรือสีดำนะครับ ลดค่าสีลง ประมาณนั้นนะครับ อันที่สามหากเป็นลายเล็กๆนะครับ เช่นใบไม้ต่างๆนะครับ เราสามารถใช้สีคู่ตรงข้ามเนี่ย หรือว่าสีที่มันตัดกันนะครับ ผสมอ่าอยู่ติดติดกันนะครับ สีมันจะผสมกันเองนะครับ ได้นะครับ อันสุดท้ายนะครับ ถ้าต้องการใช้สีตัดกันในภาพใหญ่ๆนะครับ แล้วก็อยู่ติดติดกันนะครับ เราจะเบรก ค่าสีไม่ให้มันแข่งกันโดยการ ใช้การตัดเส้นสีดำมาคั่นนะครับ เพื่อลดความรุนแรงของมันนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูหลักการใช้สีนะครับ อ่า สามแบบนะครับครูจะยกตัวอย่างสามแบบแบบแรก complementary colors นะครับ หรือว่าสีคู่ตรงข้ามนะครับ ก็คือสีที่มันอยู่ใน อ่าอยู่ตรงข้ามกันในวงจรสีนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็คือสีที่ตัดกันโดย สมบูรณ์นะครับ ตัดกันจริงๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นสีคู่ตรงข้ามนะครับ ส่วนวงที่สองเนี่ยก็คือสีกลมกลืนใช่ไหมไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้มาวงที่สามนะครับ เราเรียกว่า triadic color นะครับ หรือว่าสีสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่ง แบบนี้เนี่ยจะต้อง อ่าช่วยกระตุ้นความสนใจของภาพนะครับ สร้างมิติในภาพนะครับ ส่วน อันสุดท้ายนะครับ split complementary color นะครับ ก็คือสีเยื้องนะครับ หลักการใช้สีเนี่ย โดยปกติส่วนใหญ่แล้ว ถ้าสีมันตัดกันหรือว่าสีคู่ตรงข้ามเลยจริงๆนะครับ สีอ่ามันจะทำให้งานเนี่ย เด่นหรือแข่งกันเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้น บางงานนะครับ เราจะ นิยมใช้สีเยื้องมากกว่านะครับ คือสีที่มันอยู่เยื้องกันในวงจรสีนะครับ อย่างเช่น อ่าอันนี้สีน้ำเงินใช่ไหม จริงๆแล้ว สี คู่ตรงข้ามมันก็คือสี สีส้มนะครับ แต่ว่าเราก็นิยมอ่าเราจะไม่ใช้ อันนี้มันเป็นสี อ่าน้ำเงิน ไม่ใช่ สีม่วงน้ำเงินนะครับ สีคู่ตรงข้ามมันจริงๆก็คือสี ส้มเหลืองนะครับ อ่ะ <coughs> ทีนี้ เราก็จะเลี่ยงสีที่มันอยู่ตรงข้ามกับมันจริงๆนะครับ โดยการใช้เป็นสีเหลืองแทนนะครับ แล้วก็สี ส้มนะครับ เข้าใจนะ สมมุติ อ่ะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่ง ครูใช้สีหลักเป็น สีเขียวใช่ไหมครับ ถ้าใช้สีหลักเป็นสีเขียว สีคู่ตรงข้ามมันจะเป็นสีแดงถูกไหม แต่ว่าถ้าใช้สีเยื้องก็จะกลายเป็นสีม่วงแดงหรือว่าสีส้มแดงแทนที่จะใช้สีแดงตรงๆนะครับ มันก็ทำให้ลดความฉูดฉาดลง แล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยเกิดเป็นมิติมากขึ้นนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้นะครับ ให้ใช้ภาพภาพเดิมนะครับ เอ่อจากที่เราทำสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ให้ใช้ภาพเดียวกันเลยนะครับ แต่ วาดขึ้นมาใหม่นะครับ โดย Copy ก็ได้นะครับ ใช้การดับดับเส้นก็ได้นะครับ ให้มันเหมือนเดิมนะครับ ในกระดาษร้อยปอนด์ เอ สี่ นะครับ เสร็จแล้วให้ระบายสีเป็นสีที่มันตัดกันนะครับ จะใช้หลักการไหนก็ได้นะครับ หลักการสีเยื้องก็ได้ สามเหลี่ยมก็ได้นะครับ หรือว่าสีคู่ตรงข้ามก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อย่างอันนี้ ก็จะใช้โทนสีส้มกับน้ำเงินเลยนะครับ ก็คือสีที่ตัดกันเป็นคู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ อ่าอันนี้แดงเขียวนะครับ ก็สีตัดกันเหมือนกันนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นไหม สีแดงเนี่ยจะปริมาณน้อยกว่าสีเขียวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะแดงเขียวเหมือนกันนะครับ มีการรูปคนก็จะใช้โทนสีร้อนเข้ามาช่วยนิดหน่อยนะครับ อันนี้นะครับ แดงเขียวอีกแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ใคร มีอะไรสงสัยทักไลน์มาถามเหมือนเดิมนะครับ ใครไม่มีอะไรสงสัยลงมือทำได้เลย ลอกภาพใช้ภาพเดิมนะ ใช้ภาพแบบเดิม ไม่ใช่ใช้ชิ้นเดิมนะครับ ใช้ภาพแบบเดิม แล้วก็ระบายสีที่เป็นสี ตัดกันนะครับ อ่ะ โอเค ลงมือทำงานได้ครับ ขอบคุณครับ